ยิ้มได้อยากแชร์
สวัสดีค่ะ วันนี้ยิ้มได้อยากแชร์จะมาขอแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆที่คนมีรถต้องรู้ วันนี้เฟิร์นจะมาขอแชร์ในเรื่อง รถชนท้ายทำอย่างไรดี สิ่งที่ควรปฏิบัติเมื่อเป็นฝ่ายถูก 1. หากรถคู่กรณีมีประกันภัย ให้โทรแจ้งบริษัทประกันภัยของตนเองค่ะ 2. หากคู่กรณีไม่ยอมรับผิด ให้จดยี่ห้อ รุ่น สี เลขทะเบียน และหมวดจังหวัดของคู่กรณีเอาไว้ หรือถ้าเป็นไปได้ ถ่ายรูปรถของคู่กรณีเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ 3. ไม่ควรแยกรถจนกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาดำเนินการ หรือคู่กรณียอมรับผิดโดยให้เอกสารหลักฐาน เช่น บันทึกการยอมรับผิดของคู่กรณีค่ะ 4. หากรถของคู่กรณีหลบหนี ให้ดำเนินการแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน และลงบันทึกประจำวัน โดยจะต้องระบุรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับรถของคู่กรณีให้ได้มากที่สุดค่ะ 5. กรณีมีทรัพย์สินในรถของท่านเสียหาย ต้องแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวัน เพราะท่านจะต้องเรียกร้องค่าเสียหายเองโดยตรงค่ะ กรณีเป็นฝ่ายผิด ความเสียหายทั้งหมด ผู้ขับขี่จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ แต่หากทำประกันภัยรถยนต์เอาไว้ บริษัทประกันภัยจะต้องรับผิดชอบตามเงื่อนไขความคุ้มครองของกรมธรรม์ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้น 1 ประกันภัยชั้น 2 บวก หรือประกันภัยชั้น 3 บวก ก็สามารถรับผิดชอบความคุ้มครองในส่วนของค่าเสียหายการจัดซ่อมรถของคู่กรณีได้ค่ะ สิ่งที่ควรปฏิบัติเมื่อเป็นฝ่ายผิด 1. กรุณาอย่าหลบหนี เพราะท่านอาจไม่ใช่เป็นผู้กระทำความผิด การหลบหนีอาจเป็นเหตุให้ต้องโทษในคดีอาญาเพิ่มขึ้นอีกด้วย 2. เมื่อผิดต้องยอมรับผิดแต่โดยดี เพื่อให้ง่ายต่อการเคลียร์กับคู่กรณีค่ะ 3. หากคู่กรณีบาดเจ็บ ควรขอเบอร์ติดต่อ ติดตามอาการของคู่กรณีเพื่อให้การช่วยเหลือ และมีน้ำใจต่อกันบนท้องถนนค่ะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ควรขับรถอย่างปลอดภัยและระมัดระวังที่สุดค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาประกันภัยรถยนต์ราคาถูกและตรงความต้องการ สามารถติดต่อได้ที่ยิ้มได้ประกันภัย เพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์นี้ค่ะ และพบกันใหม่กับยิ้มได้อยากแชร์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ